สมันเป็นกวางชนิดหนึ่งนะครับที่พบได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่มีความพิเศษก็คือได้ถือว่าเป็นกวางที่สวยที่สุดในโลก ชื่อของสมันในภาษาอังกฤษคือ Schomburgk deer นะครับหรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Cervus schomburgii นะครับซึ่งตั้งชื่อให้กับ เซอร์โรเบิร์ตโชมเบิร์กนะครับซึ่งเป็นกงสุลประจำประเทศไทยนะครับในสมัยนั้นนะครับผู้ที่ส่งสมันเนี่ยไปยังประเทศอังกฤษแล้วก็ทำให้ทราบว่าเป็นสัตว์ชนิดใหม่ของโลกนะครับแล้วลักษณะการแตกกิ่งของเขาของกวางชนิดนี้มันจะลักษณะคล้ายๆกับเป็นสุ่มนะครับก็คือโค้งขึ้นไปข้างบนแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาเยอะทำให้สมันไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในป่ารกๆได้ดังนั้นการแพร่กระจายของสมันก็คืออยู่ในทุ่งที่ราบภาคกลางนี่ช่วงระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงเขาใหญ่ซึ่งสมันถือว่าเป็นสัตว์ที่ สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วนะครับก็น่าเสียดายมากเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะทนการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้นะครับนอกจากนี้สมันก็ยัง ถูกล่านะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยทำให้สมันสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะครับ สำหรับตัวอย่างของเขาสมันนะครับที่ถูกเก็บไว้ในคลังตัวอย่างของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด คู่แล้วก็เป็นกิ่งที่หลุดข้างเดียวเนี่ยอีก สิบแปด กิ่งซึ่งตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยได้มาจากนายแพทย์บุญส่งเลขกุลนะครับนักธรรมชาติวิทยาคนสำคัญของประเทศไทยนะครับเพื่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติของประเทศไทยนะครับตามเจตนารมณ์ของคุณหมอบุญส่งเลขกุล สำหรับเขาสมันนะครับรวมถึงเขาสัตว์อื่นๆนะครับที่ถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับรวมถึงเอามาใช้เป็นการจัดแสดงเพื่อสร้างความตระหนักให้กับ เด็กๆและเยาวชนได้ เรียนรู้ด้านธรรมชาตินะครับสำหรับผู้ที่มีเขาสัตว์นะครับหรือซากตัวอย่างสัตว์อื่นๆนะครับที่ถูกเก็บไว้ที่บ้านนะครับแล้วไม่ไม่ประสงค์จะเก็บต่อนะครับแล้วเห็นว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการศึกษาวิจัยนะครับได้ก็สามารถนำมาบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้นะครับในอนาคตเมื่อมี เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับเราอาจจะสามารถโคลนนิ่งนะครับหรือใช้เทคโนโลยีอื่นๆนะครับชุบชีวิตสมันกลับคืนมาได้นะครับ